ท้ายวันนี้ของ CSiteFocus พิกัดข่าวนะคะชวนดูเรื่องผักสวนครัวรั้วกินได้เชื่อว่าคำนี้คุณผู้ชมคุ้นชินกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่ายิ่งสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้การปลูกผักระหว่างกักตัวอยู่บ้านเนี่ยค่ะบริโภคเองก็ได้แบ่งปันก็ได้พอขายก็มีรายได้ลดรายจ่ายแล้วก็เป็นอีกกิจกรรมคลายเหงาด้วยนะคะจุดหนึ่งที่รายงานเข้ามาจากพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะพิกัดนี้รายงานจากหมู่ 3 ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะจุดนั้นอยู่ห่างจากตลาดเจ้าพรมซึ่งเป็นอีกหนึ่งคลัสเตอร์การระบาดเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ คุณสันติโฉมยงนะคะปักหมุดรายงานว่าที่นี่เข้าร่วมโครงการการผลิตและบริโภคผักปลอดสารเคมีเข้าร่วมโครงการนี้มาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วนะคะ แต่ว่าหลังจากที่มีการระบาดโควิด -19 แล้วก็ล็อกดาวน์มาเกือบเดือนนะคะคนในชุมชนเลยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเวลาว่างเยอะชวนกันปลูกผักซะเลยแล้วปลอดสารเคมีด้วยนะคะปลูกกันในบริเวณบ้านนี่แหละค่ะเพื่อบริโภคแล้วก็บางส่วนก็ซื้อขายแบ่งปันกันในชุมชนด้วยค่ะ เป็นภาพแปลงปลูกในชุมชนนะคะนี่คือผลผลิตของเกษตรกรเป็นชาวบ้านในชุมชนค่ะช่วงที่ผ่านมาใครต้องกักตัวอยู่บ้านเพื่อนบ้านเขาก็น่ารักนะคะจะไปหาเมล็ดพันธุ์ผักไปให้คนกักตัวปลูกค่ะบางส่วนก็เพาะต้นกล้าไปแจกกันซะเลยส่วนเด็กๆที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเขาก็มาเรียนรู้การทำเกษตรในรั้วบ้านนะคะช่วยกันปลูกผักแบ่งปันคนที่ต้องกักตัวค่ะน้องๆบางคนนอกจากปลูกแล้วขี่รถจักรยานทำตัวเป็นไรเดอร์ด้วยนะคะส่งผักตามที่ลูกค้าสั่ง pre-order กันในกลุ่มไลน์ สำหรับคนตกงานก็เริ่มปลูกกินเองค่ะเหลือก็ส่งขายตามร้านค้าในชุมชน
ในที่ปลูกในบ้านเอาไปใช้ประโยชน์เอาไว้กินแล้วก็เอาไปขายค่ะ ในแต่ละเดือนก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ประมาณ100-200ค่ะ แล้วก็เอาไปขายได้ประมาณ300ค่ะ
ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับ ประชาชนมีความเป็นอยู่อย่างแร้นแค้นนะครับ หลังจากปลูกผักสวนครัวแล้ว หลังจากเราเหลือจากการบริโภคแล้ว เราก็ไปนำไปแจกจ่ายให้กับครัวเรือนต่างๆครับ เป้าหมายต่อมาก็คือการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนลงนะครับ การลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยลดได้อย่างมากเลย เพราะประชาชนไปทำมาหากินไม่ได้นะครับ ก็ต้อง อยู่กันอย่างเงี้ยอย่างพอเพียงเนี่ยครับ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะน้องๆในภาพชูนิ้วบอกว่าดีพี่ฟักแฟงก็ว่าดีเหมือนกันนะคะพี่เดียวพี่วันว่ายังไงคะ
เยี่ยมเลยค่ะ
ดีครับ
เยี่ยมเลยนะคะเพราะว่าอันเนี้ยด้านหนึ่งคือลดรายจ่ายได้จริงๆ100-200ต่อเดือนแต่อย่าลืมว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตจะมีมากมีน้อยเท่าไหร่ปลูกกินเองปลอดสารเคมีดีต่อสุขภาพด้วย
เออ ครับตังหายาก
ค่ะ
ทานเองซะเลยลดรายจ่ายได้เยอะนะฮะขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ